มูลนิธิร่วมบำเพ็ญการกุศลปัตตานีท่งเต็กเซี่ยงตึงและองค์กร 14 จังหวัดภาคใต้ร่วมประชุมใหญ่ครับรับมือช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญสมัยที่ 16 ครั้งที่ 2 โดยมีนายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงและองค์กร 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้
ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิท่งเสียเสียงตึงนะคะ เปิดเผยว่าตั้งแต่กรกฎาคมขออภัยค่ะ ตั้งแต่กรกฎาคมที่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันค่ะ เรามอบเงินช่วยเหลือกว่า 10 เคสประมาณ 15 ล้านบาท มีถุงยังชีพและสิ่งของที่ประชาชนเดือดร้อนก็นำไปช่วยค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกคนช่วยเหลือ เพื่อแบ่งเบาภาระของภาครัฐ ด้านช่วยเหลือนะคะ ก็ช่วยเหลือทุกเคสทั้งเพลิงไหม้ศพไร้ญาติ ไม่มีเงินกลับบ้าน โดยเฉพาะมูลนิธินะคะ ก็มีโรงพยาบาลเพื่อดูแลประชาชน อีกทั้งมีสุสานเพื่อประชาชนเช่นกัน ซึ่งเฉพาะภาคใต้นะคะ ช่วยเหลือมามากกว่าหมื่นๆเคสแล้วค่ะ และไม่มีการแบ่งแยกศาสนา ไม่ว่าศาสนาใดเดือดร้อนนะคะ ก็สามารถเข้าช่วยเหลือได้ทุกคนค่ะ
สำหรับใครเดือดร้อนอะไรก็สามารถติดต่อได้ที่ 1163 เข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับที่ประชาชนเดือดร้อนเราก็เข้าช่วยเหลือทั้งหมดและการจัดประชุมที่จังหวัดปัตตานีในครั้งนี้ขอยืนยันว่าจังหวัดปัตตานีน่าอยู่สงบและปลอดภัยอีกด้วยครับ